สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
เวิร์นเวอร์
จะฟังเพลงของน้องๆวง xikers นะคะ ซึ่งอันนี้มีแทกุกลาอยู่คนหนึ่งก็คือน้องฮันฮันเทอร์ใช่ปะ
ใช่
ฮันเทอร์หรือฮันเตอร์ นั่นแหละ
<laughs> กูเอาเสียงผิดไม่ใช่อะไรเคยมีคนมาบอกแล้วก็แล้วก็ลืมแล้ว
เออ ใช่ อันนี้ชื่อเพลงว่า Do or Die
เออไปมาดูสิว่าแนวเพลงจะเป็นแบบไหนยังไง
เออปะ แต่ชื่อเพลงดูแบบดู bad อะ จะทำหรือว่าจะตายก็ได้ปะ
เออกูทำกูจะตายเดี๋ยวอะไรเลยดีกว่าทำไปเลยดีกว่า
เออ เออ แบบพอแปลเป็นไทยแล้วมันดูน่ากลัวจังวะอะไรเงี้ย
คือคิดว่าอาจจะสไตล์แบบเพลงแรกหรือเปล่า
อืม เออ xikers
มาเลย ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์แบบ เอทีสอย่างนั้นนะเนาะ
เออ
โอ้โห
โอ้โห ลิปลิป ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ยเพลงดี
แบบแสบซน
นี่ไง ใช่ใช่ โอ้ย ชอบอ่ะ
อืม อันนี้คือน้องมาช่วยซอมบี้เหรอ
นั่นดิ ช่วยรักษา ประเด็นคือซอมบี้ไม่กัดเหรอ ดีอ่ะ
แต่เหมือนความหมายมันจะเป็น feel แบบ เออก็แบบทำไปสิลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าไปกลัวอะไรเงี้ย
เพลงแม่งโคตรเดือดอ่ะแบบว่าแรปแรปดุอ่ะ
อืม โร
อืม
คุณจะกลัวอะไรก็แค่ดูอะไร
แค่ทำไป
เออ
อืม ชอบท่อนเนี้ย
เพลงมันดูเดือดนะแต่ภาพ เอ็มวี
อืม
มันไม่ได้แบบหนักแบบขนาดนั้นอะ
อืม เอ้ยชอบท่อนนี้ป่ะ นี่คือตื่น
Mission Clear
เหมือนเข้าไปอยู่ในเกม
อืม
เหมือนเล่นเกมอะเวลาเล่นเกมแบบว่าก็เล่นไปเลย ตายก็เริ่มใหม่
เล่นไปก่อนตายก็เริ่มใหม่อะไรอย่างนี้
ดีเพลงทำให้เราตื่นมาจริง แต่แต่ว่าค่าย
อันนี้เป็นเพลง comeback หรือว่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
น่า น่าจะเพลง comeback นะ
อันนี้ไม่รู้เนาะ
เออจำไม่ได้เลย
เพราะว่าเหมือนเห็นเมื่อกี้ตอน ขึ้นจบเพลงท้ายเพลงมันขึ้นเหมือน น่าจะเป็นชื่อบั้มหรือเปล่าเหมือนชื่อเหมือน
เออ
ไอ้เพลงแรกเปล่าวะ อะไรทริค
Take Out เออนั่นแหละนึกออก
เออเออคือคือรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพลงในบั้มแล้วเขาก็เลยมาทำ เอ็ม วี เพิ่มอะไร
อืม ก็อาจจะ
อ่ะแต่ แต่โดยรวมคือดี
ใช่ใช่เพลงเพลงดีอ่ะมันเป็นถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นเพลงในอัลบั้มเดียวกันอ่ะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สามเพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา
เหรอ <laughs> มันก็ไม่ต่างนะ
หรอ
แต่แค่ว่าถ้าถ้าพูด คืออันเนี้ยมันดูจะเดือดแต่มันก็ยังไม่เดือดถ้าความมันฉันยังให้สองเพลงแรกอยู่สองเพลงแรกฉันรู้สึกว่ามันกว่านี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ากลิ่นอายสไตล์ ก็จะมีความ feel แบบให้ความรู้สึกแบบ เอที
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มก็ก็เข้าใจได้เพราะว่าเหมือนเคยมีคนมาบอกว่า leader ป่ะหรือใครที่อยู่วง เอ ที ก็คือเหมือนเป็น produce ให้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็แปลว่าเออมันก็ต้องอาจจะมีกลิ่นอายแบบของรุ่นพี่อ่ะเอออยู่ด้วยอะไรอย่างงี้
แต่ว่ามันดีนะมันมีคอนเซปต์อะไรเงี้ย ถ้าถ้าเพราะว่า เอ ที เขาจะมีคอนเซปต์ของเขาทุกๆอัลบั้มเออ่
ใช อันนี้ก็ คือเรารู้สึกว่าต่อให้มันเป็นกลิ่นอายของ
ก็ก็ดีอยู่
เอ ที แล้วแต่ว่า มันคือสีไม่รู้ดิรู้สึกว่า feel ประมาณแบบ เอ ที อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีหลายวงอะ
อืม
ในความรู้สึกเราเพราะฉะนั้นพอแบบมีอ่ะรุ่นน้องที่เป็นค่ายเดียวกันอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าดีเหมือนกัน
ใช่
เออก็ใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะก็ลองมาฟังกันดูแล้วก็ไปให้กำลังใจเด็กไทยของเรานะคะแทนกุ๊กไลน์
ใช่น้อง ใช่
น้องฮัน
เธอ คิดว่าใช่
<laughs> วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย